นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ ว่ากันด้วยเรื่องของจานเบรก หลายๆ คนที่ใช้รถใช้ถนน พอขับรถไปได้สักพักใหญ่ๆ แล้วรู้สึกว่าเวลาที่เราเบรก มีอาการเสียงดังจี๊ดๆขึ้นมา หรือเสียงดังประมาณว่าเหล็กถูกับเหล็ก ให้คุณสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าผ้าเบรกของรถคุณใกล้จะหมดแล้ว ควรแวะเข้าหาร้านที่จำหน่ายและเปลี่ยนผ้าเบรก เพื่อให้ทางร้านดูแล และแก้ไขให้เสียงหายไป พอเข้าไปร้านเพื่อให้ร้านเช็ค และตรวจดูสภาพของผ้าเบรกว่ายังใช้ได้อยู่ไหม เหลือพอหรือเปล่า แต่ถ้าผ้าเบรกใกล้หมด หรือว่าหมดแล้วก็ควรจะเปลี่ยนเพื่อความปลอดภัย คำถามต่อมาก็คือ ถ้าเปลี่ยนผ้าเบรกแล้ว เราต้องเจียร์จานเบรกด้วยหรือไม่ เห็นช่างหลายๆ อู่ถาม หรือเห็นเพื่อนๆหลายๆ คนถามว่าเปลี่ยนผ้าเบรกแล้วเราต้องเจียร์จานเบรกด้วยไหม นั่นสิ ข้อสงสัยนี้น่าจะอยู่ในหัวของใครหลายๆ คนที่ใช้รถอย่างแน่นอน การที่เราจะเจียร์จานเบรกหรือไม่เจียร์จานเบรกขึ้นอยู่กับสภาพผิวหน้าของจานเบรกของรถเรา ตรงจุดนี้เราสามารถเช็คดูได้ด้วยตาเปล่า ถ้าผิวหน้าจานเบรกของเราเป็นร่องหรือเป็นรอยเส้น เราควรที่จะให้ร้านเจียร์จานเบรกให้เรา หรือเราลองเอามือลูบที่หน้าสัมผัสจานเบรกดูได้ว่าเป็นคลื่นๆไหม ถ้าเป็นคลื่นๆเราก็ควรที่จะเจียร์จานเบรก สาเหตุที่จานเบรกเป็นร่องหรือจานเบรกเป็นคลื่นๆนั้น เกิดจากเวลาที่เราขับรถ อาจจะมีเศษก้อนกรวดเศษเม็ดทราย ติดมาที่ผ้าเบรกหรือติดที่จานเบรกได้ เวลาที่เราเหยียบเบรก เศษเม็ดทรายพวกนี้ก็จะทำให้หน้าจานเบรกของเราเป็นร่อง หรือเป็นเส้นได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะเจียร์จานเบรกเพื่อให้หน้าสัมผัสของผ้าเบรกกับจานเบรกสัมผัสกันได้อย่างเต็มที่ เบรกก็จะทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ จะได้เบรกได้อย่างมั่นใจ แต่ถ้าเรามองแล้วผิวหน้าจานเบรกของเราเรียบ แต่เวลาที่เราเหยียบเบรกแล้วมันสะท้านขึ้นมาที่เท้า ให้เราสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่า จานเบรกของเราอาจจะคดได้ เราก็ต้องเจียร์จานเบรกเพื่อปรับหน้า หรือไม่ก็ต้องเปลี่ยนจานเบรกใหม่เลย ขึ้นอยู่กับว่าจานเบรกในรถเราหนาเป็นปกติดีหรือไม่ หรือไม่ก็ต้องเปลี่ยนจานเบรกใหม่เลย ขึ้นอยู่กับว่าจานเบรกในรถเราหนาเป็นปกติดี หรือว่าบางลงไปเยอะแล้ว ถ้าจานเบรกหนาอยู่ เราสามารถเจียร์จานได้ แต่ถ้าจานเบรกของรถเราบางแล้ว เราก็ควรที่จะเปลี่ยนจานเบรกเลย เพื่อความปลอดภัยของเรา เพราะถ้าจานเบรกเราบาง เวลาที่เราเบรกหนักๆบ่อยๆ มีโอกาสที่จานเบรกเราจะแตกหรือร้าวได้ ซึ่งการเจียร์จานเบรกนั้นทำได้ไม่กี่ครั้งขึ้นอยู่กับความหนาของจานเบรกของเรา โดยสรุปแล้ว จะเจียร์จานเบรกหรือไม่เจียร์จานเบรกนั้น อยู่ที่สภาพหน้าของจานเบรกของรถคุณนั่นเอง เพื่อนๆสามารถติดตามสาระน่ารู้เกี่ยวกับรถและอุปกรณ์แต่งได้ที่ Car of Know.